วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube ขอบคุณที่ทุกท่านชื่นชอบผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ คลิปนี้ขายเลยค่ะ เพราะว่ามีบางท่านบอกว่าช่วยโพสต์ผ้าไหมลายราชวัตรค่ะ ท่านใดอยากได้ติดตามมาชมเลยจ้ะ
ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นผ้าไหม เอ่อเขาเรียกว่าเป็นผ้าไหมราชวัตรเบอร์หนึ่งนะคะ ทอสี่ตะกอ แพทให้ดูนะคะ มีเจือย นะคะ มีเจือยที่สวยงาม ราคาเดียวนะคะ มีสี่แบบ สี่แบบสี่สีให้เลือกนะคะ แบบนี้ สี่แบบสี่สี ตอนนี้เป็นเบอร์ที่หนึ่งค่ะ เป็นผ้าราชวัตรนะคะ เขาเรียกว่าลายราชวัตรเนาะ อ่ะ ให้ดูข้างในค่ะ ข้างในข้างนอกเหมือนกันใช่ไหมสีตะกอ ไม่มีซีดไม่มีจางนะคะ เอาเปิดนี้ นี่ข้างในข้างนอกเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ อ่ะ แม่ค้ารัดเอว นี่ค่ะ แม่ค้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบนะคะหน่อยนะนะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ต่อไปเบอร์สอง สองเบอร์นี้ อ่ะ วางไว้ก่อน สองเบอร์นี้ สองเบอร์นี้ นะคะ ผ้าไหมราชวัตร นะคะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ สำหรับท่านที่อยากได้ อ่านี่เจเจของสีนี้จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ อ่าใส่เอวรอบนึงสิ อ่า นี่เบอร์สองค่ะ เบอร์สอง อ่า ต่อไปผืนสามผืนนี้ ผืนสามผืนนี้ ผืนสามผืนนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ นี่คือสีจริงค่ะ เอารัดเอวค่ะ รัดเอว นี่เบอร์สามนะคะ เบอร์สาม ข้างหน้าด้านในเท่ากันทอสี่ตะกอนะจ๊ะ อ่า ต่อไปเบอร์สุดท้าย เบอร์สี่ค่ะ เบอร์สี่นะ สนใจนะคะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ค่ะ นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ราชวัตร ทอสี่ตะกอข้างนอกข้างในเหมือนกันมีเจือยนะคะ โทรด่วนนะคะ ช้าหมดนะคะ บางท่านบอกว่าอยากให้โพสต์ผ้าไหมราชวัตรค่ะ อ่ะ ใส่เอวหน่อยค่ะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะ ส่งถึงบ้านในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ให้ดูค่ะ ดูความละเอียดของการทอนะคะ ดูการทอไกลๆนะคะ ดูการ รอนะ สี่เบอร์นะคะ นี่เบอร์ที่สี่ค่ะ นี่เลยค่ะ อ่า นี่ จริงๆใกล้ๆมันจะออกเป็นสีตัวตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ ก็ทักแชทมาได้ค่ะ มีสีเบอร์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ทักแชทมาเลยค่ะ หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ
อยากได้ผืนไหนมีสี่เบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า โทรมาได้เลยจ้ะ